มาเด้อ มื้อนี้เฮ็ดส้มผัก เฮ็ดส้มผักไว้กินเองจ้า เมนูง่ายๆ ไว้กินกับลาบกับป่นกับแจ่วได้หมดเลยจ้า ลองเบิ่งเด้อ คันผู้ใดอยากเฮ็ดกินเองกะด้วยวิธีการง่ายๆ จ้า บ่ยุ่งยาก เบิ่งแล้วก็สามารถเฮ็ดตามได้เด้อจ้า สวัสดีจ้า จ้า มื้อนี้จะมาพาเฮ็ดส้มผัก ส้มผักเนาะ พอดีได้กะหล่ำมาหัวหนึ่ง ผ่ากันเลยเด้อจ้า บ่ผ่าชิ้นใหญ่ แล้วก็จะเอา หลังจากที่ผ่ากะหล่ำแล้วก็จะเอาไปล้างซะก่อนเด้อจ้า ค่อยเอามาคั้น ผู้ใดมักกินกะหล่ำดอง ผักดอง ส้มผัก ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า กะหล่ำหัวหนึ่งพอดีจ้า ที่จะเอามาเฮ็ดมื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาไปล้างก่อนเนาะจ้าเนาะ หลังจากที่เราล้างกะหล่ำเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แล้วเราก็จะมาโรยเกลือไว้ก่อนเด้อ โรยเกลือไว้เลยจ้า โรยไว้เลยสักประมาณ ให้ผักมันยุบจ้า โรยให้ทั่วเลยเด้อ โรยเกลือให้ทั่วถึงเลยจ้า เพื่อให้ผักมันยุบ เวลาเราคั้นมันจั่งบ่เละ มันจั่งบ่มุ่นนะจ้า อันนี้ใส่ โรยไปประมาณจัก 2 ช้อนโต๊ะเด้อจ้า โรยเกลือไว้แล้ว แล้วเราก็จะวางไว้ให้ผักมันยุบซะก่อนจักประมาณ 20 นาที เราค่อยมาคั้นเด้อจ้า แต่คั้นตอนเนี้ยผักมันกรอบ แล้วมันจะเฮ็ดให้ผักเละได้ง่ายจ้า เลยจะปล่อยไว้ให้มันยุบก่อน เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ พอเราโรยเกลือไว้แล้วเนาะจ้า ผักยุบแล้ว เราก็จะมาคั้นเลยจ้า โรยเกลือไว้ให้ผักมันยุบเพื่อให้มันเหนียว เวลาเราคั้นมันจั่งบ่เละ ผักจั่งบ่เละจ้า นี่เราก็จะมาคั้นเลย คั้นไปเรื่อยๆ เลยจ้า จนให้ผักมันยุบเลยจ้า พอเราคั้นได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ต้นหอมไปนำเด้อจ้า กะหล่ำปลีหัวหนึ่ง แล้วก็ใส่ต้นหอมไปจักสามต้นจ้า แล้วก็เอาลงคั้น คั้นใส่นำกันจ้า คั้นไปเรื่อยๆ เลยจ้า คั้นไปจนให้น้ำผักมันออกจนได้แล้ว เราก็จะไปล้างน้ำเกลือออกเนาะจ้า ล้างน้ำเกลือออก เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ คั้นไปเรื่อยๆ จ้า พอเราคั้นได้ที่แล้วก็จะไปล้างน้ำเกลือออกเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เนาะ ล้างออกจักจนมันจืดเลยอะจ้า พอเราล้างแล้วก็เราก็ชิมรสเบิ่งเนาะจ้า ว่าผักเราจืด ความเค็มลดลงได้ที่หรือยัง คันได้ที่แล้ว เราก็เอามาใส่ข้าวเหนียวเด้อจ้า ข้าวเหนียวใส่จักไก่ฟองหนึ่งจ้า แช่น้ำไว้ คันผู้ใดบ่มีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวสวยก็ได้เด้อจ้า แล้วเราก็จะคั้น คั้น คั้น คลุกเคล้าให้ข้าวมันเข้ากับผักจ้า ใส่ผงปรุงรสลงไปจักช้อนชาหนึ่งเด้อจ้า คันผู้ใดใส่ผงชูรส มีผงชูรสก็ใส่ผงชูรสได้เด้อจ้า เราก็จะคั้น คั้น คั้นให้เข้ากับผักมันเข้ากัน เกลือนี่ยังบ่เติมจ้า เพราะว่าความเค็มเฮามันได้คงที่แล้วจ้า แต่ว่าคันความเค็มเฮาบ่ได้ เฮาก็ค่อยเติมตอนหลังจากที่เฮาล้างแล้วอีกทีหนึ่งก็ได้เด้อจ้า คันความเค็มเฮาบ่ถึง เดี๋ยวผักเฮามันจะเสีย เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ ให้ข้าวกับผักมันเข้ากัน พอคลุกเคล้าเข้าได้ที่แล้ว เฮาก็จะแพ็คใส่กระปุกไว้เลยเด้อจ้า ถ้าเฮาบ่มักเปรี้ยวหลาย เฮาก็คั้นตอนเช้ากินตอนเย็นก็ได้เด้อจ้า คั้นตอนเย็นกินตอนเช้าได้จ้า อันนี้สำหรับหนึ่งมื้อเนาะ ที่เฮ็ดมื้อนี้ แพ็คใส่กระปุกไว้จ้า แล้วก็กินหนึ่งมื้อ คันผู้ใดอยากกินหลายมื้อก็เฮ็ดปริมาณหลายก็ได้เด้อจ้า อันนี้สำหรับกินหนึ่งมื้อ แล้วทีนี้ก็จะใส่น้ำซาวข้าวเนาะจ้า ผู้ใดบ่มีน้ำซาวข้าวก็ใส่น้ำธรรมดาได้เด้อจ้า เป็นน้ำอุณหภูมิปกติเด้อ หรือว่าจะใส่น้ำต้มแล้วปล่อยไว้ให้มันเย็นซะก่อนเนาะจ้าเนาะ ค่อยเอามาใส่ จ้ะ จะเติมน้ำซาวข้าวลงไปเลยเด้อจ้า เติมลงไปให้มันท่วม จนท่วมผักเลยเด้อจ้า ถ้าคั้นตอนเช้าตอนแลงก็กินได้เด้อจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาไว้ได้เลยเด้อจ้า เป็นอันเรียบร้อยแล้วจ้า ส้มผัก ส้มผักมื้อนี้เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ส้มผักกะหล่ำปลี ใส่ต้นหอมมื้อนี้ มื้อนี้มีน้ำซาวข้าวใส่นำจ้า คั้นตอนเช้ากินตอนเย็นได้จ้า คั้นตอนเย็นกินตอนเช้าได้จ้า คั้นก็วางไว้อุณหภูมิห้องเนาะ ปกติก็ตอนเย็นก็กินได้เลยจ้า คันผู้ใดอยากให้มันเปรี้ยวก็ 2 มื้อก็กินได้ หรือว่ายังบ่กินก็คั้นแล้วแล้ว วางไว้อุณหภูมิห้อง ถ้าคั้นตอนเช้าตอนเย็น ตอนเย็นก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้า เพื่อบ่ให้มันความเปรี้ยวมันเพิ่มขึ้นนะแม่จ้า สตาร์ฟความเปรี้ยวมันเนาะ ลองเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดส้มผักกินเองจ้า ลองเบิ่งเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้าน เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆ ไปจ้า